จะสายลม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นเอ่อช่องเหมียว The Movie in America นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเอ่อโอ้โห เพื่อนๆเห็นปลากระโดดปะ ดูดิมันกระโดดสูงแล้วก็ฮุบ เดี๋ยวเหมียวจะหย่อนเบ็ดตรงนั้นนะคะ วันนี้ต้องได้ปลาแน่ๆเลย แต่ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลองจะลองดูค่ะ ว่าถ้าได้ปลาเดี๋ยวจะเอาปลามาอวดกันค่ะ อันนี้มันเป็นหิมะลงวันแรกนะคะ ปลาคงจะหิวน่าดูค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่อ่า fishing paddleboard fishing เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่านี้มันอ่าเป็นฤดูหนาวนะคะ หิมะมันตกแล้วก็เป็นหิมะแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็อันนี้เอ่อเหมียวเอาเบ็ดมาสองตัวนะคะ แล้วตัวเหยื่อที่เหมียวใช้เนี่ยก็เป็นอ่า Rapala นะคะ ยังเป็นสามห่วงฮุกเหมือนเดิมอะค่ะ ก็จะจะทำจะเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย แล้วก็จะตกปลาแบบลักษณะอ่า casting นะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ โยนไปแล้วเราก็ลากลอกกลับมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเหมียวจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อแบบอื่นด้วยนะคะ ที่มันจม คราวนี้ก็จะให้ดูบริเวณรอบๆของ ของหิมะแรกของวันนี้นะคะ ก็ท้องฟ้าสวยแล้วก็วันนี้แจ่มใส หนูเอาวิทยุมาด้วยนะคะ เพื่อนๆคงได้ยินเสียงวิทยุด้านหลังก็เนี่ยค่ะ ก็สวยดีนะคะ บรรยากาศ คิดว่าถ้าวันนี้ได้ปลาเนี่ย เดี๋ยวจะเอากลับบ้านค่ะ ก็เดี๋ยวแมวเปลี่ยนกล้องจากกล้องหน้าเนี่ย เป็นกล้องหลังก่อนเนาะ น้ำนิ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับเลคอันเนี้ยนะคะ สำหรับทะเลสาบวันนี้นี่เขาเอ่อไม่ ไม่ให้ไม่ให้เครื่องยนต์เอ่อแม้ว่าเครื่องยนต์เล็กก็ใช้ไม่ได้นะคะ จะเป็นแค่ลักษณะแค่เรือพายเท่านั้นเองนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็เราก็ตกปลาแบบนี้เนาะ ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมา เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเหมียวเปลี่ยนกล้องจากกล้องกล้องหน้าเป็นกล้องหลังก่อนเนาะน้ำใสมากเลยค่ะตกปลาเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์ขึ้นจากที่น้ำมานะคะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลากเรือขึ้นนะสนุกมากเลย ลากมาเนาะ ดีนะว่ามันเป็นสโนว์ หมดกัน ถ้าลมหมดก็ เดี๋ยวก็พัก นี้เดี๋ยว เอาเบ็ดตกปลากับ เอ่อคันเบ็ดกับ กับตัว ไม้พายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ subscribe กันเป็นแฟนเพจกันนะคะ ช่องเหมียว The Movie ในอเมริกานะคะ สวัสดีค่ะ